สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำ
อ่า <laughs> บิ๊กบอสครับรับบทเป็นมังกรครับ จากเรื่อง Born to be the Star ครับ
ครับผมเต้ครับรับบทเป็นมาวินครับจากเรื่องเดียวกันเลยครับ
Born Born to be the Star ครับ
ใช่ครับผม
เส้นทางรักพิชิตดวงดาวนะครับผม
ครับผม
ในเรื่อง character ของเราสองคนเป็นยังไงบ้างพูดให้ฟังนิดนึงค่ะ
อ่ะมังกร
อ่ะเริ่มจากเราก่อนก็ได้
มังกรเหรอนะ
สามสิบนาทีนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับรอได้ครับรอได้
คลิปดาวครับคลิปดาวเอ้ยคลิปโลคลิปโลเออคลิป
keep low keep down keep down
ดาวอะไรก่อนคลิปโลครับ
สิ่งที่สำคัญคือทุกจำกัดในเรื่องของโต๊ะในเรื่องของอาหาร
พูดเลยก็ได้ว่า
มา
ได้ได้ใช่ไหม
เราในเรื่องเป็นยังไงบ้าง
อ่า character ของผมที่รับบทเป็นมังกรนะครับ จะเป็นคนที่เอ่อรักเพื่อนนะครับ แล้วก็ค่อนข้างอบอุ่นนะ แต่ว่าก็จะมีเขาเรียกอะไรมีความที่
ทีมงานของ เอ็ม โฟร์ เก้า
มีความเลยครับคุณบอสครับคุณบอสครับคุณมาครับ
<laughs> ช็อตว่า ก็ก็รักเพื่อนแล้วมันก็
เอาให้คุณพูด character ในเรื่องไม่ใช่คุณพูด character ในชีวิตจริงนะ
อ๋อ
ว่าอันนี้ character ในเรื่องจริงไงเป็นคนอบอุ่นนะ ก็รักเพื่อนนะประมาณนี้
อ่า
<laughs> ช็อตแล้วช็อตแล้ว
คุณจะมีพิรุธสิรักเพื่อนในเรื่องอะไรพูดในเรื่อง
เออรักเพื่อนแบบ
ไม่
รักเป็นคนรักเพื่อนแต่
ตัวจริง ตัวจริงตัวจริงไม่รักเลยเหรออุ้ย
ตัวจริงก็รัก หมายถึงว่ามังกรนะรักเพื่อนเป็นคนรักเพื่อนไง
อ๋อซึ่งตรงกับ character ในชีวิตจริงของคุณบอสเลยใช่ไหมครับ
ในเรื่องชื่อมังกรนะคนรักเพื่อน ก็ ตรงครับผม
<laughs> โอเคครับ
มองหน้าขนาดนี้ไม่ตรงก็ได้ เออตรงดีกว่า
เออเอา character ของเราเป็นยังไงบ้างในเรื่อง
อ่ามาวิน
โอ้ยหลังยอกแป๊บนึงนะครับ เมื่อกี้ตะคริวตะคริวกินครับ
จะหยิกหลังกัน
ครับผมก็มาวินนะครับในเรื่องเนี่ย character ก็จะเป็นคนหนึ่งที่มี passion มากแต่ว่าฐานะฐานะทางบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ดีครับก็ต่อสู้ดิ้นรนทุกอย่างเพื่อที่จะเป็นอะไรครับ <laughs> คุณหยุดเขาก่อนครับ เป็นอะไรครับ
อ่ะเลยค่ะเอาจริงจังแล้วจริงจังแล้วอ่ะจริงจังแล้วครับไม่ขำแล้ว
เพื่อเป็นซูเปอร์สตาร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ว่ามาวินเนี่ยมีเรื่องบางอย่างที่ปกปิดมังกรอยู่ครับ
ซึ่งมังกรก็ไม่รู้ว่าปกปิดทำไม
แล้ววันหนึ่งก็ มังกรก็ทำให้รู้เองทำให้เกิด
spoil ทำไมล่ะ
ตื้อๆอะไรขึ้นก็ว่ากันไปครับ
spoil ทำไม spoil ทำไม spoil ไปแล้ว
แค่นี้พอครับ เดี๋ยว ไปดูในซีรีส์ดีกว่า
อ่าไปรอติดตามในซีรีส์
ติดตามในซีรีส์ดีกว่านะฮะ
อันนี้เป็นการเจอกันครั้งแรกไหมคะหรือว่าเราเคยรู้จักกัน
อ่าไม่ไม่ครับคือ
เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนครับไม่หยอกครับเราเคยรู้จักกันมาก่อนครับเพราะว่าอยู่
ฮะ ออกแนวแหวกซะละ
อ่า
ค่ายเดียวกันแล้วก็ร่วมงานกันมาตั้งแต่ Hit by Love ครับผม
อืมพอมาเป็นเรื่องนี้ได้มาเล่นคู่กันเป็นยังไงบ้าง
เรื่องนี้แหละครับหมูบอกเลยว่าทำงานง่ายใช่ไหมครับคุณบอส ใช่ไหมครับ
ทำงานยากง่ายขนาดไหน
เออ
สุดๆง่าย
ง่ายง่ายครับง่าย
คุณคุณกัดฟันเปล่าเนี่ย
จะบอกว่าเรื่องที่แล้วเล่นด้วยกันก็จริงแต่ว่าเจอกันซีนเดียวเองเปล่าวะใช่ไหม
ในเรื่องนี่คือไม่เคยคุยกันเลยดีกว่าครับ
ไม่ไม่เคยคุยกันเลยแต่ว่าเหมือนเคยเจอกันซีนเดียวตอนซีนรวมเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
อืม
พอมาได้เล่นเรื่องนี้ได้ได้คุยกันเยอะมากขึ้นเหรอคะหรือว่ายังไง
ก็น่า
คุยกันเยอะเลยครับ
น่าจะต้องได้คุยกันเยอะแล้วครับ
ใช่ครับว่า
ทุกวันในซีน
ใช่ครับ
ใช่
แล้วเรามีต้องแบบไปปรับจูนกันใหม่อีกไหมหรือว่า
ไม่ไม่ไม่ต้องปรับแล้ว
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องปรับเลยครับ
smooth เลย
เข้าฉากปุ๊บ
อยู่ด้วยกันจนไม่ต้องปรับแล้ว
character ไหนลองลอง act เป็นพี่มังกรหน่อยได้ไหมครับ
อะไรนะครับช้าๆได้ไหมขออีกรอบหนึ่ง
ลอง act เป็นพี่มังกรหน่อยได้ไหมครับ
มังกรแล้วครับ
แบบเข้าซีนมังกรมังกรมา
อันนี้คือ keep character แล้ว
ใช่ครับ
เอ้ยเขาดุอยู่นะ
หุยน่ากลัวครับเนี่ยครับ
เขาดุอยู่นะ
เห็นไหมครับ
ไม่เห็นดูเลยครับ
เนี่ยครับนักแสดง
ในเรื่องเขาต้องเป็นคนแบบดุใช่ไหม
เอาเป็นมาวินอะเป็นมาวิน
ในเรื่องเหรอ
มองหน้าดิอ๋อไม่ใช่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 
อ๋อ
อย่าเพิ่งตีกันอย่าเพิ่งตีกันอ่าแล้วในเรื่องเนี่ยแตกต่างจากชีวิตจริงเขามากไหมคะทั้งสองคน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ในเรื่องเหรอครับโอ้ยของเต้นี่ค่อนข้างที่จะตรงครับไม่มีอะไรแตกต่างกันเท่าไหร่เหมือนเขียนมาจากชีวิตของน้องเต้เลยดีกว่าคุณบอสแตกต่างเยอะไหมครับ
ก็เอาง่ายๆครับตั้งแต่รับบทจากเรื่องที่แล้วมาจนถึงเรื่องเนี้ย <laughs> ไม่เคยตรงกับชีวิตจริงเลย <laughs> เรื่องที่แล้วก็เป็นแนวดราม่า เออร้องไห้เดี๋ยวนี้ก็มามามาเรื่องนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรมีความเป็นคนดุอะ แต่ว่าชีวิตจริงก็ติงตองไปวันๆนะครับ
เออตรงข้ามกับชีวิตจริงเลยนิสัยบุคลิกต่างกันมาก
อืม มีมีบทติงตองก็โยนมาได้นะ <laughs> ทำตัวปัญญาอ่อนอะไรเงี้ยชีวิตผมเนี่ยแหละครับ
อันนี้เราบอกทางผู้จัดนะคะว่าแบบ
งานเขาได้นะครับ
อ่ะอาจจะแบบพลิก character ไงแล้วแรกๆอาจจะเป็น
ฮะ
ใช่ไหมครับ
คนดุอะไรอย่างนี้หลังๆพอมีความรักแล้วแบบเป็นคนอารมณ์ดีขึ้นอะไรอย่างนี้ไหม
ความรักความรักหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้นะครับเราจะไม่
หวานเลยครับใช่ไหมครับ
spoil
เราจะไม่ spoil ครับ
อาจจะไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดก็ได้นะครับ
แล้วคุณจะตีกันจบเรื่องเลยคะหรือว่ายังไง
ตีกันตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบเรื่องเลยครับ
เออ
เขาบอกตีกันมันจะลูกดกนะในเรื่องอ่ะ
ลูกดกฮะ
หุยลูก
เป็นแมวเหรอหรือว่าอะไร
<laughs> เป็นประกาศครับ
ลูกแมวลูก
ฮะ
อย่ามองตาผมแต่ผมท้องโอ้ย
แมว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอะไรมาเนี่ยปากกัดจ้องตาท้อง
เอาท้องจริง
เหรอ
ใช่ประกาศ
จริงเหรอ
จริง
ใช่
ฮะ
คุณจะมองตากันบ่อยอันนั้นไม่ใช่แปลอันนั้นประกาศอันนั้นประกาศไม่ใช่คน
มันท้องได้เหรอจ้องตาแล้วท้องได้เหรอปากกัด
แล้วตอนนี้ซีรีส์ของเราเมอ่าเวิร์กช็อปอ่านบทถ่ายทำไปถึงไหนแล้ว
อ่า
ตอนนี้มีแค่ถ่าย pilot ครับกำลังจะเปิดกล้องเร็วๆนี้ครับผม
อืม
ครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
เรื่องอะไรครับ
เรื่อง
อ่ะพูดสิ
อ่ะพูดสิครับ
สองรอบแล้วครับ
อ่า
Born to
Born to be
อ่ะ
the
the Star เส้นทางรัก
ชื่อไทย
พิชิตดวงดาว
เออจำได้แล้ว
เย้
อ่ะฝากฝากช่องทางการติดตามสองคนนิดนึงค่ะเผื่อแฟนๆเขาอยากติดตาม
ครับผมฝากติดตาม ไอ จี แล้วก็ช่องทางการติดต่อเฮ้ยติดตามครับติดตาม ติดต่อเข้าไปก่อนติดต่อผ่านผู้จัดการได้นะครับสปอนเข้างานเข้าได้ครับ
ต่อ
ติดตามได้ที่ ไอ จี เต้ underscore ณัฐพัฒน์ครับและของคุณบิ๊กบอสอะครับ
ก็ สามารถติดตามได้ทาง ทุกช่องทางก็เป็น B I G B O S S underscore underscore W O R A P H O N หรือว่า Big Boss underscore underscore วรพลนะครับ ทุกช่องทางเลยครับ ชื่อเดียวกันหมด อยากเจอ Big Boss ที่ไหนพิมพ์เลยครับ Big Boss วรพลเจอหมดทุกช่องทางครับ
นึกว่าให้พิมพ์ไปไอจีเขาแล้วไปหาคุณได้ที่ไอจีเขาหรือเปล่า
เอ้ย
เอ้ยทำไม
เอ้ยเฉย
มันนี้ไม่แน่ใจนะ <laughs> ต้องลองดู
เออโอเค
พิมพ์เต้ณัฐพัฒน์อาจจะเจอ Big Boss แต่น่าจะไม่นะดูแล้ว
ๆครับผมก็ฝากติดตามพี่ๆในเรื่องทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเราสองคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ โอ้โห รู้เลยว่าเกิดยุคไหน ใช้คำโอเคครับเจอกันครับ